สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับ พบกับหนึ่งสิทธิโชคอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอนะครับ เป็นพระหลวงพ่อคูณนะครับ นะครับ เป็นพระหลวงพ่อคูณตามในกล่องนี้เลยนะครับ เขียนว่าพระผงยาสูบนะครับ กิ่งนะครับ ฝังตะกรุดทองคำนะครับ บางคนจะบอกว่า เอ๊ะทำไมถึงเป็นกิ่งนะฮะ ก็เพราะว่าพระแต่หลวงพ่อคูณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์นะครับ พิมพ์สังฆจายนะครับ พิมพ์หลวงพ่อคูณนั่งยองนะครับ หรือว่าเป็นพิมพ์พระปิดตานะครับ ข้างในองค์พระนะครับ ก็จะมีกริ่งอยู่นะครับ เราแค่เขย่าหรือว่าจับมาเขย่านิดเดียวนะครับ ก็เสียงดังแล้วนะครับ ก็จะมีกริ่งอยู่ด้านในนะครับ ด้านหน้านะครับ ที่เราเห็นทองทองเนี่ยฮะ อันนี้คือตะกรุดทองคำเลยนะครับ นะครับ เป็นตะกรุดทองคำนะครับ จะมีสาม สามองค์ด้วยกันนะครับ นะครับ ถ้าพี่ๆนะครับ ท่านใดนะครับ มีพระแบบนี้นะครับ ผมหนึ่งสิทธิโชคยินดีรับเช่านะครับ ส่งรูปมาได้นะครับ ตามแอดนี่เลยนะครับ ตามแอดนี่เลยนะครับ รับเช่านะครับ นะครับ แคปหน้าจอไว้ก่อนก็ได้นะครับ พี่ๆ ผมแล้วก็แอดมานะครับ แคปหน้าจอก่อนก็ได้นะครับ ถ้าท่านใดมีแบบนี้นะครับ ตามที่ผมบอกนะครับ สามารถแคปหน้าจอได้นะครับ อ่ะ ผมจะตั้งไว้ข้างๆนะครับ แล้วจะอธิบายให้ฟังนะครับ อันนี้ก็คือเป็นกล่องเดิมๆนะครับ พี่ๆ เป็นกล่องเดิมๆนะครับ เป็นกล่องเดิมๆเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวแต่ละพิมพ์แต่ละองค์นะครับ ผมจะหยิบมาแล้วก็ส่องให้พี่ๆชมกันนะครับ เริ่มต้นด้วยองค์แรกก่อนนะครับ องค์แรกนะครับ ก็จะเป็นพระหลวงพ่อคูณนะครับ นั่งยองนะครับ นะครับ อุดด้วยตะกรุดทองคำนะครับ มีตะกรุดทองคำนะครับ เป็นรูปนั่งยองนะครับ คือองค์นี้กับองค์นี้ฮะ องค์ที่ผมมาให้ดูคือองค์เดียวกันนะครับ นะครับ เห็นชัดกันไหมครับ นี่ผมให้ใกล้ๆเลยชัดๆนะครับ นี่ครับ นะครับ องค์นี้นะฮะ ถ้าพี่ๆสังเกตนะครับ ก็จะมีความแตกนะครับ มีความแตกนะฮะ ถามว่าทำไมถึงแตกถึงร้าวแบบนี้นะครับ เพราะว่าองค์นี้ครับ เนื้อนะครับ เนื้อของเขานะครับ ก็คือพระผงนะครับ พระผงยาสูบนะครับ ก็คือเขาเอาบุหรี่ยาสูบที่หลวงพ่อคูณสูบนะครับ เป็นผงฉุนหรือยาฉุนนะครับ เอามาผสมกับมวลสารนะครับ ตะกรุดนะครับ ก็จะเป็นตะกรุดทองคำท้องแขนนะครับ <coughs> เป็นตะกรุดทองคำที่เราฝังแขนกันนะครับ นะครับ เขย่านิดเดียวก็จะมีเสียงดังเลยนะครับ ถ้าพี่ๆได้ยินนะครับ แก้ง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 นะครับ นะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ ต่อมาครับ องค์ที่สองนะครับ ก็จะเป็นพิมพ์พระสังกัจจายนะครับ พี่ๆสังเกตนะครับ เนื้อนะครับ ก็จะมีความแตกนะครับ ข้างๆ พี่เห็นไหมครับ นะครับ แตก แตกนิดๆนะครับ แต่ถ้านักเล่นทั่วไปนะครับ เขาบอกว่าสวยๆฮะ จะต้องไม่แตกเลยนะครับ เห็นไหมฮะ สังกัจจายก็จะมีรอยแตกนะครับ เพราะว่าพระตัวพระเนี่ยครับ เขาจะเป็นเนื้อผงนะครับ ผสมยาสูบนะครับ เห็นไหมครับ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ ยัง ยังเห็นรอยแตกด้านข้างนะครับ นะครับ แล้วก็ตามด้วยตะกรุดทองคำนะครับ เป็นตะกรุดทองคำนะครับ นะครับ หน้าตาคมชัดนะครับ กดได้แบบสุดยอดนะครับ เป็นพระกิ่งนะฮะเป็นพระผงมีกริ่งดีกว่าฮะนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นวัดบ้านไร่นะครับ ก็จะเขียนยันประจำหลวงพ่อนะครับ มะอะอุอย่างเงี้ยนะครับนะครับ มาชมกันอีกพิมพ์หนึ่งเลยครับ อีกพิมพ์หนึ่งนะครับ ก็จะมีกล่องหนึ่งจะมีสามพิมพ์นะครับ อีกพิมพ์หนึ่งก็จะเป็นพิมพ์พระปิดตานะครับ พระปิดตานี่เลย นะครับ พิมพ์พระปิดตานะครับ นี่ครับ ชัดเจนไหมครับ นะครับ พิมพ์พระปิดตานะฮะก็จะอุดตะกรุดทองคำเหมือนกันนะครับ พระนะครับก็จะอยู่ในกล่องนะครับ ถ้าพี่ๆสังเกตนะฮะก็จะมีกำมะหยี่เล็กๆนะครับ สีแดงนะครับ เห็นไหมครับ เป็นกำมะหยี่เลยนะครับนะครับ ก็เขย่าก็ดังเหมือนกันนะครับ ถ้าเขย่านะครับ ก็จะมีกริ่งเหมือนกันนะครับ นะครับ ชุดนี้นะฮะชุดนี้นะครับ เป็นพระอุตตะกรุดทองคำนะครับ ราคานะครับ ราคาที่ผมรับเช่าอยู่นะครับ ยังหลักร้อยนะครับ หลักร้อย ถ้านะครับ ถ้าพี่ๆสังเกตนะครับ ถ้าแตกอย่างนี้ฮะ ถ้าแตกอย่างนี้ฮะ อาจจะไม่มีราคาด้วยซ้ำนะครับ อาจจะไม่มีราคานะครับ ถ้าเป็นองค์เดียวมาแบบนี้ฮะ ผมไม่ได้รับเช่าเลยนะครับ แต่ถ้าพี่ๆมาหนึ่ง สอง สามนะครับ แล้วมาเป็นกล่องแบบนี้นะครับ มาเป็นกล่องแบบนี้ นะครับ กล่องแบบนี้นะครับ นะครับ นะครับ กล่องแบบนี้นะฮะ ผมเช่านะครับ แบบนี้นะครับ นะครับ กล่องแบบนี้ผมเช่านะครับ ราคารับเช่านะครับ พี่กล่องละห้าร้อยบาทนะครับ นะครับ ราคารับเช่านะครับ ถามว่าทำไมราคาถูกจัง เป็นตะกรุดทองคำด้วย พระนะครับ พี่ๆ พระหลวงพ่อคูณนะครับ บางอย่างนะครับ ก็ไม่แพง บางอย่างก็แพงนะครับ แต่ถ้าเป็นชุดแบบนี้ฮะ ผมเก็บไว้ เพราะว่าผมว่าความคลาสสิก ความเหลืองอย่างเงี้ย มันมีอยู่นะครับ ถ้าสมมุติว่าพี่ๆบอกว่า เอ้ย น้อง ถ้าแตกอย่างเงี้ย มีราคาไหม แตกอย่างเงี้ย ขายไม่ได้เลยนะครับ พี่ๆ แบบนี้ฮะ ผมจะขายต่อไม่ได้เลยฮะ แตกอย่างเงี้ย พี่เห็นไหมครับ นี่ฮะ เพราะไม่มีใครชอบนะครับ ถ้าเป็นผมนะครับ ถ้ามีมาองค์เดียวอย่างเงี้ย ผมก็ไม่ได้รับเช่านะครับ พี่ๆ แต่ถ้ามาเป็นชุดนะฮะ เป็นชุดเป็นกล่องแบบนี้ฮะ ผมรับเช่าแน่นอนครับ ถ้าเป็นกล่องเป็นชุดแบบนี้นะครับ นะครับ นะครับ ถ้าใครมีนะครับ ก็ส่งรูปมาได้นะครับ ผมหนึ่งสีโชคยินดีรับเช่านะครับ พี่ๆ นะครับ ตามนี้เลยนะครับ นะครับ นะครับ โอเคครับ วันนี้ผมหนึ่งสีโชคขอลาพี่ๆเพียงไปเท่านี้ครับ นะครับ สวัสดีครับพี่ๆ สวัสดีครับ